สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับม่อนอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ม่อนกะสิพาไปเบิ่งนาเด้อจ้า หลังจากที่ม่อนบ่ได้ไปเบิ่งมา 2 มื้อแล้ว มื้อนี้ม่อนกะตื่นแต่เช้าแฮง ม่อนบ่ได้ไปเฮ็ดงานนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 6 โมงครึ่งเด้อจ้ะ ม่อนก็เลยแบบอยากออกมาเบิ่งนา บรรยากาศก็ประมาณนี้เลย เมื่อคืนนี้ฝนตกเนาะจ้ะ มันก็เป็นแบบบรรยากาศเย็นๆ จักหน่อย นี่ทุกคน ตอนนี้ม่อนก็ฮอดแล้วเด้อจ้า บ่แม่นมาเบิ่งนาดอก มาเบิ่งสวน อันนี้ก็สิเป็นแบบทันได้อาบน้ำเด้อจ้า สกมกแฮง นี่ทุกคน อันนี้ก็สิเป็นบักงูงิ้วของม่อนเด้อจ้า บ่ได้มาถ่ายโดนแล้ว เบิ่งแหน่ทุกคน บักงูงิ้วกำลังงาม อันนี้ม่อนก็สิเอามาให้มันเลื้อยไปตามด่างเด้อจ้า เฮ็ดด่างไว้ให้มัน ปื๊ด ทุกคนเบิ่ง มันออกดอกแล้ว เบิ่งแหน่ อีกจักหน่อยก็สิเป็นหมากเด้อจ้า ปื๊ด ดอกบักหลาย เบิ่งแหน่ เป็นดอกบักหลายต้นแล้วเด้นี่ โอ้ อันนี้ขึ้นละ นี่แหละจ้า ก็สิเป็นแปลงบักงูงิ้ว อันนี้ก็เฮ็ดไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วจ้า บ่ได้ถ่ายคลิปโดนแล้ว ห่างหายไปนานเลย เพราะว่าแบบเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะจ๊ะ อันนี้สิเป็นแปลงบักอึเด้อจ้าทุกคน พ่อมาไถไว้ ม่อนก็เข้าใจว่าพ่อเฮ็ดแล้วแล้ว ม่อนก็เลยเอาในบักอึมาหว่าน บ่แม่นมาหว่าน มาหยอดไว้ แม่เลยว่า พ่อสิมาไถให้อีกอยู่เด้ล่ะพะนะ ก็เลยบ่ได้มาไถซ้ำ นี่จ้าทุกคน ต้นบักอึของม่อนก็เกิดแล้ว ตอนนี้ก็กำลังเกิดเนาะจ้า มันก็สิเกิดเป็นบางหม่อง อันนี้สิเป็นป่าบักอึเนาะจ้า ทุกคนอย่าว่ามันบ่งามเด้อ มันก็บ่งามอีหลีนั่นล่ะ เพราะว่าแบบเพิ่นไถบ่ทันได้แล้วเนาะ ม่อนก็บ่รู้เนาะ ม่อนก็เอาในมาหยอดแล้วล่ะเนาะ ตอนนี้ก็หาเบิ่งว่าในเกิดได้ส่ำใดแล้ว เพิ่งเห็นต้นเดียวเองทุกคน นี่ทุกคนเบิ่งกล้วย ตอนนี้กล้วยกะใหญ่แล้วเด้อ อีกจักหน่อยกะสิได้เก็บแหละ อันนี้ก็สิเป็นบักทุเรียนเด้อจ้าทุกคน รกแฮง หญ้าเกิดเนาะ ฝนตกใส่ เบิ่งแหน่ปื๊ด มันแตกดีดีอะ แต่อีกต้นหนึ่งกะน่าจะขิด <laughs> น่าจะอีกบ่โดน น่าจะสู้ขิดเด้อจ้า เพราะว่าเบิ่งแหน่ เพราะว่ามันแตกยอดออกมาแล้ว มันเป็นแห้งๆ จั่งซี้แหมจ้าทุกคน เบิ่งแหน่ มันแห้ง มันบ่เขียว คันมันเขียวมันน่าจะติด หรือว่ามันสิติดอยู่ อันนี้มันบ่ทันได้ออกเนาะ กะต้องเบิ่งต่อไปละจ้า อันนี้ก็สิเป็นแปลงผักที่รกร้างมากเลย เดี๋ยวมันก็สิ ตอนนี้มันกำลังเพาะแตงกวา แตงล้านเนาะจ้ะ แตงล้านแล้วก็ผัก แล้วก็มะระ มะระขี้นก เดี๋ยวก็สิเอามาปลูกอยู่หม่องนี้เนาะจ้ะ นี่อยู่หม่องนี้ กะรอชมต่อไปละจ้า มันก็น่าสิปลูกหลายแนวอยู่ ทั้งตอนนี้มันเป็นช่วงหน้าฝน มันกะสิบ่ค่อยได้รดน้ำปานใดเนาะจ้ะ มันก็ดีอยู่ มันเนี่ย อันนี้มีต้นเดียวก็แตกออกดีๆ เด้นี่ อันนี้เราก็ต้องเอามันขึ้นไว้ข้างเทิง นี่ สระน้ำเราก็พอมีได้หดไปอีกโดนอยู่แหละจ้ะ ก็สิมีประมาณนี้แหละจ้ะทุกคน มันทันได้ใหญ่เนาะ มันก็สิบ่ทันได้เห็นการเปลี่ยนแปลงเท่าใด ตอนนี้เราก็เบิ่งไปก่อนว่ามันสิเกิดบ่ บ่ทันได้เห็นมันเกิดเลย เห็นต้นเดียว อันนี้ก็เพิ่งปลูกไปประมาณ 3 มื้อ 4 มื้อประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวมันก็เกิด มันอาจสิดินบกมันไว้อยู่ก็ได้ เห็นต้นเดียว อ๋อ นี่ไง นี่ทุกคน อีกต้นหนึ่งกำลังเกิดได้เรื่อยแล้วจ้า สิเป็นแปลงบักใหญ่เลยเด้นี่ คันใหญ่ คันเกิดดี แล้วก็ใหญ่นะจ๊ะ เอ้า อันนี้ในบักอือบ่นี่ คืออยู่เด้ เบิ่งจ้า บรรยากาศตอนเช้า เป็นแบบเหมือนฝนจะตกอีก แต่ว่าท้องฟ้ามันก็สดใสอยู่แหละเนาะ สดใสนิดนึง ตอนนี้ก็ย่างหาเบิ่งนะจ๊ะ น่าจะเกิดแค่สองต้นนะจ๊ะ ดีอยู่มันบ่ได้หดน้ำ นี่ก็สิมีประมาณนี้ละจ้าทุกคน มันก็บ่ทันได้เฮ็ดอิหยังหลายเนาะจ้า กำลังเพาะอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตามให้มันเด้อจ้า บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้าทุกคน